โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Woramet กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าชักกี้นะ หลังจากที่ว่าไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ตั้งแต่ทำคลิปแรกๆเลยผมก็จะเล่นชักกี้คลิปแรกเลยนะ ก็ผ่านมาหลายคลิปแล้วผมไม่ได้เล่นนานเลยก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้กลับมาเล่นเจ้าตัวนี้นี่จะมันสักแค่ไหนนะ ก็คือ perk ที่ผมจะไปก็มี กลืนกินความหวังกับ ความตื่นเต้นในการไล่ล่านะครับ แล้วก็ ไม่รู้จักตายของเดอะไบนะ แล้วก็สุดยอดอาวุธของซีโนมอมนะครับผม แน่นอนผมก็จะเป็นเชือกกระโดดนะครับ ระยะเวลาห่านเต่านะเพิ่มขึ้น 8% กับยาเบื่อหนูนะครับ ขณะกำลังห่านเต่าเนี่ย เราจะเห็นออร่าผู้รอดชีวิตในระยะ 8 เมตรเป็นเวลา 5 วินาที เครื่องเส้นผมก็จะเป็นโมลีไปนะ เอาไปจบเกมแบบหล่อๆเท่ๆเลย ก็คลิปนี้ถ้ามีการไอหรือว่ามีการพูดติดขัดนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย ยังไงก็ไปดูเกมเลยดีกว่า Let's go เอาเซตด่านมานะ Survivor เนี่ย ด่านอะไรนะที่รูปหัวใจ อ๋อ ด่าน ก็ด่านนี้นี่นะ ด่านฟาร์ม ผมเห็นคนหนึ่งละ โดนไป สอยสร้อยนกคุ้มลี่ อุ๊ย โอ้รอเหล็กไปละ ไม่มองหลัง เป็นเพลงยิ่งยงนี่หว่า <laughs> ยิ่งยงบัวงาม เฮ้ย อะไรแหละ โอเค เปิดตู้กรีดร้องไป โอ้แตกไปแล้ว แตกไปแล้ว โอเคอีกหนึ่งคน ไอ้ คือคิวเขามาผมยังอยู่ หนึ่ง อุ้ยทำไมนี่ปิงจัง โอ้โห ปิงสีแดงเลยอ่ะ ไม่มองหลังไง สวย ได้หนึ่งสแต็กละ เฮ้ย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  อะไรอ่ะ ฮิวเหรอ ฮิวแตกเหรอ แล้วโทเทมไฟผมคือกินความหวังอยู่ซะ ตรงกลางเลยโห เฮ้ย นกคุมหลี นกคุมลี่ ชื่อเพลงมันอ่านว่าอะไรวะ เพลงยิ่งยงบัวงาม ยังฮิวกันอยู่นะ โดนไปเพื่อนโฮมน้องโฮม อุ้มเลย
Let's go.
Let's go Let's go Let's go เดี๋ยวเราเปิดตู้กรีดร้องก่อน ไอ้สแต็ก2แล้ว แต่แบบวิ่งไวมีคนนะให้เขาช่วยไป โอเคสแต็ก3แล้วผมตีเดียวล้มอ่ะจังหวะเนี้ย ผมมาแล้วครับ ยิ่งยงบัวงาม ยังไงครับ โดนไปเพื่อนยิ่งยงบัวงาม นกคุ้มหลี่ นกคุ้มลี่ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่านยากจัง สวย ยังมีเดอะไว้อีกคนนึงนะ แล้วสแต็กผมเยอะละ สแต็กผมเยอะแล้วนะผมบอกเลยว่า เดี๋ยว
Where'd you go?
อ๋อสวัสดีแม่มด แม่มด
You don't look so good.
เดินมาไม่ดูเลยแล้วเดี๋ยวจะมาถอนของผมเหรอ เดินแอบไปแล้วนะ เขาจะมาถอนโทเทมไฟผมนะตะกี้ เปิดประตูกรีดร้องเลย เปิดพลาทูกรีดร้อง แล้วบอกตำแหน่งแล้ว
Let's try this on the quiet side.
โด น ผมดักหน้าเลยแล้วกัน หลงทางใช่ปะล่ะเพื่อน
Dumb shit.
ให้คนไปช่วยแล้วผมจะโมลี่คนนี้เลยนะ มีคนไปช่วยไหมอ่ะ ลาเดอไว้อยู่ตรงนี้อ่ะ เดอะไว้ เดอะไว้เพื่อน
Gotcha.
เดอะไว้มองไม่เห็นเหรอ ไปช่วยไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วผมจะได้โมลี่ที่ไปช่วยเร็ว
Let's keep it on the down low.
รีบช่วยเร็ว ไอ้ยิ่งยงยิ่งยงบัวงาม โอ้โหเขาถอดโทเทมผม ไม่ เสือ <laughs> ไม่นะ โอ้ผมลืมไปเลยอ่ะผมว่าแล้วมันนานเกินครับน่าจะถอดโทเทมผม แล้วโทเทมที่แตกเป็น โทเทม คือกินความหวังเลยนะโหเสียดาย เกือบละ เกือบได้โมลีละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังคลุมเกรมอยู่ โดนไป ผมเห็นเขาละอยู่หลังเครื่องนี้นะน่าจะเป็นวิเครา โอเคแฟนไป ผมเห็นคนอยู่แถวนี้จริงๆนะหายไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยรอยเท้า โอ้โหฉีกไปช่วยกันอย่างไวเลยนะ อ้อมหลังไง เราอ้อมหลังไง แม่มดน้อย ไปไปครับ แล้วมีคนช่วยล่าสุดกันช่วยกันตรงนี้เนาะ ยิวกันเหรอ เห็นรอยเท้าละ สะพายมาต่อฟาเกอร์ดักทางไปเลย เห็นหรือเปล่า พับเลยตรงนี้ ขอโทษนะครับ ไอนิดนึง
Quiet time.
จะไปไหน อุ้ย ผมไม่น่าสโลว์เลยอะ อ้าวมีคนพับนั้นเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ย คนนี้โรคอะไรอะ <laughs> พับมาเฉย เพื่อนไม่ได้เล่นนี่อย่างเงี้ย สายงามน่าจะหลอน ชนะทิก ปันทิ้งไปก่อนเรามีเปิดตู้ เดี๋ยวคนละเฟกก็ตายแล้วนี่ โหเสียดายอยากจับโมนี้แบบสี่คนแหละ แล้วมีคนกรีดร้องไง
Tiptoe time.
กรีดร้องกันยับยับเลย โอ้ จมูกชักกี้มันแหลมไง มันเป็นตุ๊กตาไงจมูกมันก็จะโด่งๆหน่อยก็เลยโดนสตันนะ แล้วชิวไง แล้วแม่มดชิวไง แม่มดจะชิวไปไหม เอาว่าวนว่ะ วนไปไหนครับ จะไปไหน แอบบี้เมียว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 อย่าไปทางนั้น เอ้ยแมวผมมันจะเดินไปไหนไม่รู้นะ โอ้ย เฮ้ย ง้างไปเลยแอบบี้ มานี่ แอบบี้ แต่แป๊บนึงนะครับทุกคนนะผมมา โอเคครับมาแล้ว โอ้โหเสร็จไปแล้ว นอนเฉยๆเลยอย่าเดินไปไหน เปิดตู้กรีดร้องไปก่อน นี่ไง เราอยู่นี่เพื่อน
I'm one of the good guys.
ไปไหนครับ ปั๊บเลย เดี๋ยวมาให้เปย์อีกเยอะ มาไปเลยก็ยังเหลืออยู่นะโฮม เรียบร้อยโฮม โฮมแตก แล้วโฮมแตก แล้วพี่ยิ่งยงบัวงาม อยู่ไหนจ๊ะ พี่ยิ่งยงบัวงาม พี่ยิ่งยงบัวงามปั่นเสร็จแล้วครับ เอาไงเปิดประตูเลยเหรอ เฮ้ย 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 อะไรวะน่าหายไปไหนอะ ผมถามจริง เขาติดเครื่องนี้ไม่ใช่หรอ ผมหาเขาไม่เจอ หายไปไหนอะ เฮ้ยผมเจอละ ผมเห็นละ นี่ไง โดนไปดีเพื่อน อุ้มเลย อุ้ย โหแล้วคนนั้นเขาลุกขึ้นมาแล้ว เขาช่วยกันตอนไหนนะผมมองไม่เห็นเขาเดินไปช่วยแล้วมาแล้วเหรอ ทันไหมน่ะ มาแล้วเพื่อนไม่ทัน เสียใจด้วย มีท่ออยู่ด้วยนะ มีท่ออยู่ด้านซ้ายนะ เกือบได้ออกแล้ว นิดเดียวเองนะ ทิมเข้าไป ทิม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  กระเตะตุมัน เกือบได้ออกละ เออ ว้าว อุ้ยโหคนนี้มีนั่นด้วยอะไรนะ หลุดออกจากเสานะแต่ว่าโดนคนแรกโอเคครับเป็นไงครับบ้างครับถ้าใครชอบก็ ขอคนละ1ไลค์แล้วก็ขอคนละ1แชร์นะครับแล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมขออนุญาตไปหาแอะขออนุญาตเฮ้ย ขออนุญาตมาให้อาหารแมวก่อนบ๊ายบายครับผม